เที่ยวงานวัดพี่น้อง เที่ยวงานวัดจ้า แวะมาเบิ่งเขาเจ้าย่างข้าวเขียบนะพี่น้อง ทางบ้านพวกเจ้าเอิ้นหยังค่ะ ทางบ้านยายพรเอิ้นข้าวเขียบเด้อค่ะ เอิ้นข้าวเขียบนะคะนะ แล้วก็ภาษาอีกภาษาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แถวบ้านยายพรอีกแบบหนึ่ง เขาก็เจ้าเอิ้นขนมหูช้างพะนะว่า ขนมหูช้างพะนะว่า คันไปเอิ้นข้าวเขียบเพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องอีกนะพี่น้อง แต่บ้านพวกเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะ บ้านพวกเจ้าเด้อพี่น้อง แต่บ้านข้อยเอิ้นข้าวเขียบเด้อ ข้าวเขียบปิ้งเพิ่นว่า นี่นะ แต่ละบ้านบ่เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านข้อยเอิ้นข้าวเขียบ เอิ้นขนมหูช้างเพิ่นน่ะว่า ว่ากันไปค่ะพี่น้อง ย่างไปนำ เว้าไปนำก็เพลินไปนะคะพี่น้อง สนุกสนานในการเฮ็ดพ่อค้าก็ได้ โอ้ย สิแม่นเพิ่นเก่งให้ ชำนาญเนาะค่ะ กระฉับกระเฉงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คันแม่นข้อยเฮ็ดก็ไหม้เด้พี่น้องเอ้ย ข้อยใจร้อนนะคะเนาะ คันคนใจเย็นเด้อค่ะพี่น้อง จะได้กินนะคะเนาะ อากาศก็ร้อน มาย่างขนมข้าวเขียบพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ละอ่อนซักอ่อนซ้อนหลายพะนะ ข้อยก็ไปยืนฮ้อนนำเด้อพี่น้อง ข้อยอยากได้คลิป ข้อยอยากได้คลิปพี่น้อง ข้อยก็ไปยืนฮ้อนนำลาวพะนะ เว้ากันไปเฮ็ดไป ข้อยก็เพลินไปนำค่ะพี่น้อง